เป็นตะกล้องอยู่ดีๆโดนใช้ซะงั้น
ก็คือเอาไข่จุ่มกับดินสอพองนะคะ ที่เราหมัก กับเกลือกับน้ำไว้แล้วนะคะแล้วก็ หลังจากคลุมตัวไข่แล้วนะคะ เรามาเอามาเคลือบเพื่อรักษาความชื้นด้วยตัวแกลบขี้เถ้าแกลบนะคะ แล้วก็จะได้ เป็นผลิตภัณฑ์ไข่ที่เป็นไข่หมักแบบนี้นะคะบรรจุลงกล่อง สามถึงห้า วันเป็นไข่ดาว ไข่เจียว ไข่ตุ๋นได้นะคะคร่าวๆประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด วันก็จะเป็นไข่ต้มที่สวยงามค่ะ รับประทานได้เค็มน้อยอร่อยมาก
สั่งเลยสั่งเลย
บัวลอยไข่เค็มครับผมอุ้ยแมว ของจริงของปลอมเนี่ยครับอ๋ออันนี้คุณป้าต้มมาแล้วสามวันใช่ไหมครับ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ต้มอะไรคะ อันนี้คือไข่หมักที่หมักเป็นดินสอพอกดินสอพองสามถึงเจ็ดวัน แล้วมันจะเป็นเราไม่ต้องใส่เกลือใส่มันจะเป็นไข่แบบเหมือนไข่ดาว แต่เรามาทำบัวลอยไข่หวาน คือแปรรูปเป็นบัวลอยไข่หวานค่ะ
แต่ว่าของเราเป็นบัวลอยไข่เค็ม
ค่ะนี่เป็นบัวลอยไข่เค็ม
เค็มไม่มาก เค็มกำลังดี
ค่ะ
จะเข้ากับกะทิพอดี
ค่ะ
อร่อยไหมครับเนี่ย
อร่อยค่ะ มีคนมาชิมไหมคะ
ไม่ใช่ครับป้านะอร่อยไหมครับ
อร่อยทุกอย่างคือป้านะ
นี่
อร่อยนานนะคะอร่อยนานนะคะ
ไข่หวานใส่บัวลอยได้นะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ เพราะว่าไอ้ธรรมดา
คือแป้งอะไรคะ
อันนี้แป้งข้าวเหนียวค่ะ แป้งข้าว
ไปลอง
เอ่อเมื่อไหร่จะได้ชิมครับ
ถึงแล้วครับขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะครับขั้นตอนการชิมนะครับ
นี่ แล้วก็ ราดกะทิลงไปนะคะ น้ำลายไหลแล้วนะตากล้องอ่ะ
โอ้ไม่ใช่ผมแน่ๆ
น้ำอันนี้หมดใช่ไหมเดียว
อืมอร่อย ชิมนะ
รักใคร รักใครให้ซื้อไข่ เพราะเมื่อไหร่ที่เขาเอาไปเจียว คุณจะเป็นคนเดียวที่ถูกใจ ของฝากสำหรับคนที่คุณรัก ไข่เจียวไข่เจียวพันปจบเค็มน้อย อร่อยมาก
ไข่เค็มเว้ยไม่ใช่ไข่เจียวไข่เค็มพันปจว.